เธอทำให้ในวันนี้ perfect
พี่ไฟฟ้า เอมี่อยู่กับแก๊งดิ ครับผม อยู่กับแก๊งดิ
เอมี่อย่าไปอยู่กับพวกกากมนุษย์พวกนี้
กากพ่อมึงตัวกากเลย
เอาไป มึงหายไปไหนวะเนี่ย ไม่อยู่ อะไร แต่น้องวายเขาไปเรียน
และแล้วก็ถึงเวลานะครับที่เราจะต้องบอกลาสายรหัสเทวดาอีกคนหนึ่งของเรา bye bye เอมี่ เอมี่ทำไมต้อง bye bye อ่ะ อ๋อเพราะจะไปอยู่กับบอนนี่
ไม่แต่รู้ยังเขาเขียนบทเพิ่มเพราะว่าวันที่เก้าเนี่ยเอมี่จะไปด้วย
ไม่มีใครเชื่อผม
ไม่ไป
เป็นไงเป็นไงกองนี้เป็นไง
สนุกมากอยากมากองนี้ สนุกครับสนุกอยากมาอีก
อยากมาอีกถ้ามีภาคสองจะมาไหม
ถ้ามีคิวจะมาแน่นอน
เอมี่ความทรงจำที่ดีที่สุดในการถ่ายทำเรื่องนี้คืออะไร
คือได้รู้จักพี่ๆทุกคนนะคะ
พวกกากมนุษย์เนี่ย
โดยเฉพาะโดยเฉพาะมึงอ่ะ
แหมนี่มึงถ่ายมึงถ่ายมอนี่นะน้องๆมีอยู่คนนึงอยู่ เออไม่อยู่เลยนะมึงเนี่ย
กูเป็น character ไงกูเข้าบทไฟฟ้าอยู่กูเป็นคนของประชาชน
พวกเศษมนุษย์ไปดีกว่า
ตัวเองพวกเศษมนุษย์ เป็นแฟนกันนะ
เก้าหนึ่งเก้าปึ๊บเอามือจับต้นคอ เออมันจะเป็นจังหวะเดียวเลยนะแบบ
ปึ๊บ โอเค เพราะเดี๋ยวมันจะไปห้าสิบอยู่ดีไม่เป็นไรหรอกมันห้าสิบอย่างนี้
ได้
เธออาจไม่มั่นใจ
เธออาจไม่มั่นใจในความสัมพันธ์นี้ของเรา
ผมชื่อบุ๊คไอทีกันซีบุ๊ค
ยังน่ารักอยู่ไงเดี๋ยวกูจับ
เป็นเด็ก จี เอ็ม เอ็ม ที วี ชื่อบุ๊ค
ใครกล้าเล่นมึงเลยฟอส ไม่มีเลยไอ้ไอ้นี่กล้า ลองลองเล่นฟอสดิลองเล่นฟอสผมชื่อฟอสอ่ะ
ไปลุกไปเร็วเสร็จแล้ว
เออ เออนั่นแหละไปอีกสองรอบแล้วพอ ต้องรันมาเลย
สุดท้ายนะ เดี๋ยวรอข้างล่างเลย action แล้ววิ่งขึ้นมา
พี่ฟ้า พี่ฟ้า
นะคะเสียงแป๊บเดียวรถไฟแป๊บเดียวค่ะ
ใจเต้นรอนะมิมรอคิวนะมองสองคนมาเริ่มยิ้มยิ้มเคิมเคิม มิมมา
ครับมิม วันนี้ก็จบไปแล้วนะครับกับคิวที่ สี่สิบหก ใช่ ใกล้เวลาใกล้ ห้าสิบ คิวเข้าไปทุกทีทุกทีแล้ว อาจจะไปจบที่ประมาณ เจ็ดสิบห้า วันนี้เวลาที่เลิกคือ สองทุ่มยี่สิบสาม วันนี้ก็เป็นซีนแบบว่าไม่ยากมากทุกอย่างผ่านไปอย่างรวดเร็วก็เดี๋ยวไปดูกันว่าซีนมันซีนไม่มีอะไรก็ซีนน่ารักน่ารักทั่วไป หลุดละอ่ะเดี๋ยวปล่อยน้องวายไปนอนก่อนนะครับเพราะน้องวายนอนน้อยช่วงนี้เดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่คิวหน้านะครับก็คือวันจันทร์เป็นคิวที่ สี่สิบเจ็ด นั่นเองเราเจอกันวันที่ ยี่สิบสามนะจ๊ะเจอกันจ้ะบ๊ายบาย
เธอทำให้ในวันนี้ perfect.